ลัคนาราศีมีนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นเช่นไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาโหรชัดเจน ก็มาด้วยธีมพลุนะครับ ก็ขอต้อนรับและขอสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอให้ Good Luck นะครับ หรือว่าโชคดีตลอดปีตลอดไปสำหรับทุกๆ สิบสอง ราศีเลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าปีใหม่นี้นะครับ มกราคมจะเป็นเช่นไรนะครับ มาแนวหิมะตกเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าคำพยากรณ์นี้เป็นดาวจรของเดือนมกราคมนะครับ ถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับ ต้องดูพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวดูดวงได้เลยครับ นี่ก็เป็นดวงดาวนะครับของเดือนมกราคมนะครับ และเป็นคำทำนายนะครับของคนที่เมื่อเวลาเกิดผูกดวงตามเวลาเกิดนะครับ อยู่ลัคนามีนครับ หรือเกิดในช่วงราศีมีนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าเป็นเดือนที่โชคลาภมาเต็มมาเยอะชัดเจน ไม่เยอะได้ไงล่ะครับ ในเรือนลาภะนะครับ มีดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธครับ มีถึงสี่ดวงเลยนะครับ โดยที่ดาวอาทิตย์เนี่ยจะมาครบองค์ประชุมก็คือวันที่ สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราก็ดาวพฤหัสกัมมะก็ดาวพฤหัสไปอยู่เรือนลาภะนะครับ ดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภะอีกนะครับ ดาวพุธนะครับ ตัวแทนคำพูดเจรจาสื่อสารนะครับ หุ้นส่วนปัตตานีได้หมดนะครับ ภพพันธุได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ดาวอาทิตย์มาจากเรือนอลิเห็นไหมอลิยังเป็นลาภะเลยยังมาดีเลยครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับว่าทั้งปากเจรจาใช่ไหมคู่ก็คือแฟนหรือหุ้นส่วนนะครับ ครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ หรือศัตรูอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยจะพาให้เรามีโชคมีลาภและร่ำรวยได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นเดือนที่ดวงดาวไปอยู่ในภพที่ดีที่สุดมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไปเลยนะ ถึงแม้จะมีเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย แต่เราก็ต้องรู้จัก adapt หรือ apply ประยุกต์ ผมพูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าต้องทำแบบ new normal ถ้าบางคนบอกอ้าวก็ไวรัสมาทำอะไรไม่ได้ อ้าวก็บอกไปแล้วไงครับ ผมบอกให้ทำใหม่มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ต้นปีที่แล้วด้วยซ้ำ ถ้าทำมาแล้วตอนนี้มันไม่มีปัญหาแล้วครับ ก็จะผ่านได้นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นบอกเลยทำในรูปแบบใหม่ใช้ไรแล้วรวยครับ ตรงนี้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ แต่จะเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ เพราะดาว เสาร์ใช่ไหมก็ต้องเหนื่อยต้องอึดถึกทนอย่างนี้นะครับก็ต้องบอกไปก่อนนะไม่ใช่ว่าเออบอกมีโชคลาภมันจะได้โชคลาภมาง่ายๆไม่ใช่นะ มันก็ต้องฝ่าด่านอรหันต์นะครับ ต้องใช้ความรู้สติปัญญาดาวอาทิตย์ก็จะพบปะผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตเห็นไหม ดาวพุธก็ต้องเจรจาเยอะๆเดี๋ยวเจรจาในเรือนดาวเสาร์คืออะไรใช้เวลานานหรือเอกสารที่ยื่นไปใช้เวลาพอสมควรแต่สุดท้ายแล้วจะสำเร็จไงนะครับแล้วดูสิครับดาวพฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครูเห็นไหมอาทิตย์กับเสาร์คู่ธาตุไฟนะครับ ดาวเสาร์กับดาวพุธคู่สมพล โอ้ดาวพุธกับดาวพฤหัส คู่สติปัญญาเจรจาฉับไวเห็นไหม บอกแล้วว่าเป็น ดวงดาวที่ เรียกว่าเป็นมิตรเกื้อกูลกันอยู่ในเรือนลาภะที่ดีก็ยิ่งดียิ่งสำเร็จร่ำรวยเข้าไปอีกนะครับตรงนี้เพราะนั้นทำได้เลยลงมือทำนะครับให้สุดลิ่มทิ่มประตูเลย งานที่ผมบอกว่าหาคนช่วยทำจะยิ่งดียิ่งสำเร็จยิ่งรุ่งเรืองคืออะไรก็ดาวพฤหัสดาวการงานเราไม่ได้อยู่ดวงเดียวเห็นไหมเราอยู่ถึงสามดวงอ่ะดาวเจอดาวเสาร์เจอดาวจันทร์ เล็งกับดาวจันทร์ใช่ไหมครับพบ ปุตตะด้วยแล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวพุธเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วจะต้องมีคนช่วยกันทำใช้ความสมัครสมานสามัคคีนำมาซึ่งความสำเร็จครับ อ่ะบอกเลยว่างานเยอะงานใหญ่งานเข้ามาอย่างมากมายถึงแม้ว่าจะมีไวรัสก็ตามนะแต่มีอะไรเข้ามาให้ทำเยอะแน่ เยอะแยะแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ลุยตั้งใจทำได้เลยครับ งานจะนำมาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จ การเงินนี่ก็บอกได้เลยว่าดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีนะครับในเรือนการเงินเนี่ยทั้งเดือนเลยนะครับ และยาวไปถึงเดือนกุมภาด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยยิ่งขยันยิ่งรวยกล้าแข็งขยันทายอังคารครับ เพราะฉะนั้นต้องทุ่มเทให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่เต็มเหนียวเขาเรียกเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยดีกว่าเห็นไหมชัดเจนครับตรงนี้เมื่อเรารู้รหัสโค้ดลับจากดวงดาวนะครับแปลว่าเดือนมกราเนี่ยอย่าปล่อยผ่านปีใหม่เสร็จแล้วกลับมาลุยเต็มที่ถึงแม้จะเกิดมีล็อกดาวน์มีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ทำในส่วนที่เราทำได้ใช้ไฮเทคเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับและจะประสบความสำเร็จและจะรวยด้วยนะครับตรงนี้ดาวมาแล้วครับ ความรักครับ นี่เห็นไหมครับความรักคนโสดเจอที่ทำงานอันนี้ แปลมาจากดาวศุกร์นี่แหละครับเป็นตัวแทนพบ เรื่องความรักได้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วดาวศุกร์ไปอยู่เรือนกัมมะไงครับเพราะฉะนั้นถ้าตั้งใจทำงานเยอะๆเห็นไหมผลลัพธ์นอกจากได้เงินแล้วยังได้คู่ได้แฟนได้เจอคนถูกใจด้วยนะครับสำหรับคนโสดก็ร้องว้าวได้เลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับตรงนี้นะครับยินดีด้วยเลย ส่วนคนมีคู่แล้วทำอะไรกันได้บ้าง แน่นอนครับพากันรวยสิครับก็ดาวพุธก็คือภพปัตตนินะครับ อยู่ในเรือนลาภะครับ คู่ต้องการอะไรบอกเลยครับได้แน่แต่ใช้เวลาหน่อยนะข้าจะต้องใช้เวลาทำให้เราแป๊บหนึ่งนะครับต้องบอกอย่างนี้สุดท้ายก็ฟินเวอร์อยู่ดีนะครับ นะอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่า มีมุมที่จะได้ที่จะดีหรือก็ช่วยกัน แต่ดูแล้วก็ต้องหนักต้องเหนื่อยด้วยกันแหละนะเพราะดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสเห็นไหมดาวแฟนเราดาวพุธก็ไปอยู่ ทั้งสองดวงทั้งสองคนไปอยู่ในบ้านดาวเสาร์หมดเลยครับดาวเสาร์เป็นดาวที่ต้องใช้เวลานานต้องใช้ประสบการณ์ต้อง ต้องสู้ต้องเคี่ยวต้องตากตำต้องฝ่าฟันเห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะ เราเมื่อมันเหมือนเขาเรียกมาอยู่ลงเรือลำเดียวกันเนี่ยครับก็เลยแบบเข้าใจกันมองตาเข้าใจช่วยกันทำแล้วประสบความสำเร็จได้หมดเลยเห็นไหมครับตรงนี้ดีต่อใจมากเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นช่วยกันได้เลยนะใครมีคู่แล้วก็เกื้อกูลกันไปนะครับจะดีมากนะครับตรงนี้ บริวารลูกอ่าก็ต้องบอกนะครับว่าอยู่ในมุมที่ดีนะครับ ยิ่งเนี่ยสังเกตดีๆนะพบปุตตะไงมีดาวพฤหัสเสาร์อาทิตย์พุธมันฉายแสงถึงอ่ะก็ต้องเรียกว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะนั้นก็ทำได้เลยนะครับลูกละลูกเราก็ขยันตั้งใจเรียนดีบริวารก็ ทำหน้าที่ของเขาได้เต็มความสามารถนะครับแต่เรื่องเพื่อนแหละครับนะที่ต้องฝากที่ยังต้องระวังนะครับเพราะดาว ราหูนะมาจากเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับยังอยู่ทั้งเดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องเพื่อนฝูงหรือสหัชชะหมายถึงการเดินทางติดต่อพบปะเจรจาเห็นไหมก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ สุขภาพ ก็ จริงๆก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นนิดเสื่อมอ่อนแรงอ่อนกำลังได้ดูแล้วก็ทำงานเยอะไงก็หมดเรี่ยวหมดแรงพักผ่อนน้อยแต่ ก็ต้องดูกันยาวๆครับอ่าอยู่ในเรือนดาวเสาร์ก็อึดถึกทนอยู่แล้วเป็นเกษตรด้วยแถมมีดาวอาทิตย์อาทิตย์เป็นมิตรกับครูไงเห็นไหมดาวตัวเองไปเจอคู่มิตรก็เจอคนช่วยเหลือเกื้อกูลถึงสุขภาพเราไม่ดีก็ได้ยาดีได้หมอดี ได้อะไรดีๆเข้ามาช่วยก็เลยผ่านได้ก็เลยเรียกว่าสุขภาพดีพอใช้นั่นเองครับ ส่วนโชคลาภก็บอกไปแล้วนะครับแต่ต้นมันเด่นมากมันก็เด่นเลยครับลุยได้เลย นะครับพันธุ คือดาวพุธครับ ดาวพุธไปอยู่เรือนลาภะก็เลขบ้านเลขรถแฟนให้โชคให้ลาภให้แฟนซื้อให้ได้หมดเลยหรือจะซื้อเองก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับถ้าพื้นดวงดาวแฟนเด่นกว่าก็ต้องให้แฟนซื้อถ้าพื้นดวงดาวเราเด่นกว่าก็เราก็ซื้อเองอะไรแบบนี้แต่ก็ต้องบอกนะว่าต้องดูพื้นดวงด้วยไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกกันหมดนะครับตรงนี้นะครับถ้าคนไม่มีโชคพื้นดวงไม่มีก็ไม่ถูกอยู่ดีนะครับแต่ถ้ามีก็จะถูกเยอะเยอะมากๆเลยครับอันนี้ ชัดเจนนะ ของเก่าด้วยนะเลขเก่าๆตามให้ดีๆนะอายุเราก็ได้นะดาวเสาร์ก็หมายถึงพระปางนาคปกหรือพญานาคได้หมดเลยนะครับตรงนี้ที่จะนำมาซึ่งโชคลาภเพราะฉะนั้นเดือนนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่โชคลาภโดดเด่นมากนะมีกระจกอยู่หลายดวงก็ใช้ช่วงจังหวะดีๆแบบนี้ให้เต็มที่เลยนะครับ ครอบครัวครับ ก็ต้องดีขึ้นแหละครับเพราะว่าเป็นดาวพุธใช่ไหมครับไปอยู่ในเรือน ลาภะสิครับพันธุลาภะนี่ นะเจอดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสบางคนซื้อใหม่รถใหม่อะไรสัญญาไฟแนนซ์ผ่านได้หมดเลยนะขยับขยายกิจการซื้อตึกใหม่ไว้ลงทุนทำสต็อกทำอะไรทำไปเลยครับทำได้เรียกว่ามีอะไรดีๆเยอะมากนะครับตรงนี้ปังปุริเย่เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ฝากเลขนำโชคก็ต้องไม่พลาดเลยนะครับนี่ครับที่ผมลงไว้เห็นไหมครับห้าเจ็ดหนึ่งสี่ครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับและจะบังเกิดโชคลาภความสำเร็จความร่ำรวยอย่างแน่นอน เมื่อฟังแล้วนะครับก็ต้องฝากไว้นิดหนึ่งว่าดาวพุธจะพักยี่สิบสามมกรานะแล้วก็บอกไปเลยว่าถ้าหลังวันที่ยี่สิบสามไปแล้วแฟนเราไม่ค่อยสบายแฟนช่วยเหลือเราได้น้อยลงบ้านครอบครัว รถอะไรต่างๆรู้สึกต้องไปเช็คให้ดีเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับแค่ไม่กี่วันเองนะครับตรงนี้ แล้วต่อมาครับถ้าฟังแล้วถูกใจใช่เลยนะครับแนะนำนะครับกดติดตามตรงนี้เลยนะครับและไม่พอกดกระดิ่งรูปทั้งหมดครับจะเป็นรูปนี้ครับ ก็คือเราติดตามแล้วไงครับดีอย่างไรครับเพราะเราจะส่งคำทำนายล่วงหน้าไปถึงมือถือของท่านฟังที่ไหนก็ได้นะครับตรงนี้บนโลกใบนี้ แล้วฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนนะครับโอ้ดีแบบสุดๆครับอย่าลังเลครับกดได้เลยครับแล้วสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับ แล้วถ้าฟังแล้วนะครับอยากรู้ดวงชะตาของตัวเองที่แท้จริงกับปัจจุบันและอนาคตยินดีและยินดีมากๆครับ หมดนี่เลยครับดูให้ทุกเรื่องไม่มีกั๊กครับด้วยราคาเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับหรือจะแอดไลน์ในช่องเพิ่มเพื่อนนี้เลยนะครับ พิมพ์ at sign great ครับ G R E A T A W A หกห้า หรือ at sign great เทวาหกห้า ได้เลยครับ ปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับหรือตรงนี้ก็ได้แล้วก็แตะตรงนี้นะครับเป็นปุ่มคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าจองคิวได้เลยนะครับจะมีแอดมินน่ารักน่ารักมาคอยจัดคิวให้นะครับ และเมื่อโควิดผ่านพ้นไปนะครับผู้ประกอบการท่านใดสนใจนะครับให้อาจารย์เกตเทวาไปออกงานอีเวนต์เพื่อเรียกลูกค้าตามภาพที่เห็นนะครับคนดูเยอะแยะมากมายนะครับนอกจากสนุกสนานได้ smile face แล้วนะครับเรายังได้วางแผนชีวิตไปสู่ความร่ำรวยได้ด้วยนะครับหรือดูดวงนอกสถานที่ได้หมดเลยนะครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าได้เลยครับ ต่อมาครับสุดท้ายฝากไว้ถ้าอยากรู้ลัคนานะเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีมากเลยครับ ก็ ฝากวันเดือนปีเกิดใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับตัวอย่างก็คือวันเดือนปีพศเกิดนะครับและเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับบวกกับจังหวัดเกิด ผูกดวงให้ฟรีแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะไม่ได้ผูกให้นะครับและอย่าลืมไปชมคลิปถัดไป แล้วฟังมาตรงนี้ยังไม่ได้กดนะครับแนะนำครับกดติดตามสั่นกระดิ่ง ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับอาจารย์เกตเทวา